อี พีสอง
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ให้เลือกดูเลย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลัง
มาแล้วจ้า
ดูเปิดเปิดสถานี
แช่ แต่งหน้าให้กันนะคะ ไป ไม่ได้มาอะไรเหลี่ยมๆเหรอ
เหลี่ยมๆนิดนึง
โอเคเดี๋ยวหาให้ วิงวิงใช่ไหม
มาแล้วจ้า
มันก็หลุด
วันอันนี้ มาป้าแดวจะทำให้
เอามาใส่ในใส่ก่อน
มันเอาไออัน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 ไอ
อ่ะป้าแดว ป้าแดวเอาใส่
อันลูกอยู่ที่กับมา
เอาลงลึกๆ ลึกๆพอ
อืม
พอ แล้วก็ดันมันเข้าอึ๊บ
ให้มันคอมันงอ
มา เดี๋ยวทำให้ เอาเหลี่ยมมากไหม
เอานิดนึงค่ะ
เอาเหลี่ยมมากไหม
นิดนึงใช่ไหม
เลี่ยมมากนี่หมายถึงวางไหน
เอาเหลี่ยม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 
เหลี่ยมเหลี่ยม
เออ
เหลื่อม
เออเอาเหลี่ยมมากไหม
เหลี่ยมมากไหม
โอ้ยคนตาเนี่ย
นี่นะคะ
เอาเหลี่ยมๆแล้ว What do you do?
ไม่ยังน่ะ
หัวหลุด
มันหลุด
อ๋อมันหลุดเหรอ
เดี๋ยวนะ
สวัสดีศูนย์คน
เอาเบาๆใช่ไหม ไม่ไม่เหลี่ยมมาก
ไม่เหลี่ยมมาก
ไม่เหลี่ยมคือเท่ากับ
เหลี่ยม
เหลี่ยมจ้า
โอ้โห ไม่เหลี่ยมเลย
สวัสดีค่ะ
ไม่เหลี่ยมเลยจริงๆ
หู
ไม่เหลี่ยมเลยป้าแด้ว
มาดูสกลนครสวยมากเลย
เออ โอ้โห
แม่ไงฮอดประเดียว
ตาเหลี่ยมเหลี่ยม
เอาเหลี่ยมบ่พะนะ
เหลี่ยมแต่ว่าเหลี่ยมคือคืองู
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง
เดี๋ยวป้าแด้วอย่า
บ่เหลี่ยมยาน
ครับ
เพิ่งไป
บ่เหลี่ยมคือหมู
อีก
พี่น้อง
ยาน
นิดนึง
แฟนเพจท็อฟฟี่เรไรนะครับ
บ่เหลี่ยมคือหมูก็ซื้ออันนั้น
เพื่อความเหลี่ยม
ผม
ซื้ออันปิดท้องน่ะแหม่ มันยองยองแล้วกันใช้
ท้องเขา
แต่งหน้า
กาวกับปิด
ท้องเขาเปรียว
ครับ
ตา
ว่ะแม่
แต่งหน้า
ฮะ
ท้องเขาเปรียวเตี๋ยว
อ่า
เออท้องคำเปียว
ผมเปิด
เดี๋ยวนะป้าแด้ว
เจ้าเหลี่ยมซ้ำไหน
นะครับ ผมเปิดของ
นี่
สวัสดีทั้งสี่สิบเก้าท่านนะคะ
เสียงหกเธียเตอร์ ครับ
ไหลแข่งแล้วแยกแสง
ที่สั่นสาม
แล้ว
คุณในบ้านในเขา สื่อบัตร
ได้ยินบ่พี่น้อง
เข้ามานะคะเข้ามาดู
เหลี่ยมเหลี่ยม
ว่า
จะมาดู
ได้แต่งไลฟ์ติ๊ก
โอ้โห
หนูหนูไลฟ์ติ๊กตอกน้อง
เวอร์มาก อันนี้ TikTok เลยเนี่ยหรืออะไร
ห้าสิบสี่
อันนั้น เฟซบุ๊ก อันนี้ ติ๊กต็อก
เอาของแม่กับเพจไงเนาะ
สอง
เพจเพจหนูกับพ่อได้สู่เพจแม่เนาะเพจ เพจแม่กับเพจเลี้ยงหลังเนาะ
สองฝั่ง
เอ้ยเขาตีเป็นแต่งหน้าดีเด้อพี่น้อง
ใช่เลิศไหมขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
สวัสดีจาสวัสดีน้องปองนะจ้า
ขอบคุ้ณของขวัญนะคะ
สวัสดี
ใครอ่ะ
อ่าพี่น้องแฟนเพจ ติดตามเสียงวิหกด้วยนะครับ
โอ้ยจำได้
ขอบคุณของขวัญจากป้าจ๋านะคะ สวัสดีป้าจ๋าด้วยนะคะ
ใจค่ะ
ไปเจอ
โอ้ทำไมในกล้องนี้สวยจัง
อันนี้ก็ไม่มีฟิลเตอร์เนาะ
ไม่มีฟิลเตอร์ก็สวยอันนี้ก็สวยอู้หน้าตาอ้วนมากเลย
มันมีสิแต่งตัวแบบไหน
วันนี้จะแต่งเป็นกุมารนะคะ วันนี้เล่นเป็นกุมาร
เอาน้ำแดงบ่
เอา
คุณเอ้ยอยู่ร้านกูใหญ่
กูมาไล่สาวงามใครล่ะกางเกงอ่ะ นะ
เดี๋ยวจงกระเบนเดี๋ยวจะคุยอีกที
ส่งไทย
ถ้าถ้าไม่มีก็ค่อยไปเอาอยู่บ้านเรา
สวัสดีพี่บีครับผม
ไม่มีอยู่นี่น่ะ ถ้ามีก็คือก็ก็คือเอานุ่งเอง
สีเหลืองด้วย
นุ่งเองใช่ใช่ก็เอานุ่งเองไง
เอออันนั้นเด้นุ่งเองก็ตัดนั่นแล้ว นั่นนั่นเนี่ย อ่าเอาความจริงมันก็สีเหลืองนี่ล่ะนั่นดิก็ใส่ได้
โอเค โอ้ย
สวัสดีพี่น้องทั้งเจ็ดสิบแปดท่าน
สวัสดีพี่น้องสิบสามคนครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งสามร้อยท่านค่ะ
โอ้
นี่ ตัดศูนย์ออกจากตัว ป้า
สามร้อยสิบเจ็ดท่าน
ป้าสามร้อยสิบเอ็ดท่าน
อ่า
โอ้จิลบหนีซะดอก
ของย่าเท่าไหร่
ของย่าแปดสิบห้า
สวัสดีทั้งเก้าสิบแปดท่านนะคะ ของยายล่ำอุ้ยหนึ่งร้อยแล้ว
นี
ล่าสุดเลยสุดแข่งกันนะคะ
่เอาบัดที่นี่อยู่ในนี่ไล่ซี่คนพร้อมกัน
รอแท
อะไรนะหนูว่าอะไรนะเมื่อกี้
้
ของยายลำหนึ่งร้อยแล้ว
ของแม่ก็เก้าสิบแปดโอ้ของย่าก็เก้าสิบแปดัไง
ขอบคุณคร บ
เหรอ ของยายลำหนึ่งร้อยหนึ่งแล้ว
รอเรามากรอเรามากก่อนได้
สวัสดีแม่วันนะคะสวัสดีปณิดา สวัสดีค่ะเจนสวัสดีค่ะ
เอาคือบ่มีผู้ใดมาคอมเมนต์หนูเนี่ย
ทำไมมัน
แม่มาร์คไปไหนเลยคะนี่แม่มาร์ค
ขอบคุณของขวัญจากป้าจ๋านะคะ
อันนี้แม่มาร์คค่ะนี่ แม่แม่มาร์คเพราะนั้นได้เวลา
ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะคะที่ให้หนูนะคะ
แม่มาร์คท่านได้เวลาเลยนอนถ่านี่นอนอยู่ใกล้ๆกันนี่
ไม่มาให้หัดทำ
โอ้แม่มาร์คให้หัดทำมาสั่น แม่มาร์คให้หัดทำมาสั่นหลานว่า
เผื่อแม่ไม่สบายจะได้เอาเครื่องสำอางแม่มาทำเอง
หนูก็อันกระเป๋ามันมีอยู่บนบ้านมีกระเป๋าดำน้อยๆนะ กระเป๋าใส่เครื่องสำอางน่ะ
นี่อยู่บ้าน
มีแต่ว่าเครื่องสำอางหนูอ่ะมันสำหรับเหมาะกับ
อัน
วันนี้มีกลุ่มปิดนะจ๊ะ
สำหรับแต่งใช้ชีวิตประจำวัน
น้องอายแต่งหน้าเก่ง
พี่น้องครับวันนี้มีกลุ่มปิด
แม่มันอ่อนอ่ะ
นี่แค่เธอได้มา
ยกขึ้นไป
อ่ะอ่ะอันนี้แต่งสวยงามนี่เขาที่เขาจะต้องพินิจพิเนียน
สี่สามสาม
พี่น้องแต่ว่าถ้าแต่ง
นี่
ฝากเข้า
ตลกโน้
คนนี้
กลุ่มหน่อยนะคร
จักอันใดทาอันใด
ขอบคุณของขวัญนะคะ
ับผมพี่น้องครับครับขอบคุณใหญ่กลุ่มเสนอให้น้ำในเด้
อันพอเพิ่นว่าอัน
อ
อยากเป็นนางเอกบ่ได้ดอกอยากเป็นตลกว่าซั่น แต่งเอง
ขนมก็โอ้
เอ่อแป้งฝุ่น
สิ่งที่อยากเป็นที่สุดในชีวิตก็คือเป็นตัวโกงเท่านั้น
เขา เออ
ใช่
ได้ยินบ่
ใส่เล่นบนไหล่ด้วยล่ะ
แม่แม่ทั้งหลายเด้อยายาทั้งหลาย
ถึงบทร้ายก็ต้องร้าย
เพิ่นอยากเป็นตัวโกงว่าซั่น
ไอ
ครับพ่อ
มีแป้งฝุ่นไหม
มีพ่อ
นี่เด็กแป้งเย็น
<laughs>
นี่ก็ของแม่นะ
ไม่เป็นไรให้ฝรั่ง
สีอะไรนะสีฟูอะไรนะ
เขาเหนื่อยกับการสอนผู้ชายมาตั้งนานแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมนอนนะครับ
โอ้แต่ สวัสดีค่ะสวัสดี
เขากุ้มกันไปเนาะแม่แม่ยายาทั้งหลาย
สวัสดีทั้งสี่ร้อยท่านนะคะ
อืม
พ่อทอฟฟี่เท่าไหร่แล้ว
ผมพ่อสิบสองคนแล้วลูก
โอ้ดีใจมาก ดีใจด้วยนะคะพ่อ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ แดนเซอร์ก็กำลังแต่งตัว ศิลปินก็กำลังแต่งตัวแต่งหน้า อันนี้ก็ศิลปินน้อยกำลังแต่งหน้าเดินมาหาอย่างรู้ แต่แล้วไม่มากบ่ละว่า
แล้วแน่นอน
ไลค์ในแอป
อันดับแรกต้องหัดเขียนคิ้วให้มันสวย
ฟ้าคนหลาย ว่า จริงหรือเปล่า
รอแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้ยสัญญาณเน็ตคือโอ้ย เอ้า
ถ้ามีอันถ้าเกิดเมื่อวานน่ะมันพอมีคือ พอมีคือ
เดี๋ยวว่าบอก
แม่ โอ้ยยาได้ร้อยสี่สิบเจ็ดแล้ว
โอ้ยดีใจด้วยค่ะคุณย่า ร้อยเจ็ดสิบสาม
เดี๋ยว
แม่
คน
ทำอย่างนี้แหละทำอย่างนี้แหละ ประมูลก่อน
หนูอยู่มหนึ่งแล้วค่ะอยู่มหนึ่ง แสดงว่าของ
โอ้แล้วจิตโต๊ะเก้าอี้เหรอ
แม่ก็ขอคุมหน่อยแม่
แสดงว่าของยายลำยังไม่ได้เปิด
ฮะ
ก็ขอคุมหน่อย
อันนี้ ไม่มีคน
อ่ะแม่เขาบ่ฮู้ซ้ำบ่ได้บ่ได้
คอมเมนต์
เปิดนะแม่
เบิ่ง
ไม่มันมันทำไม่
แม่ไม่เคยทำ
เขาฟีได้อยู่ในกลุ่มบ่
ทำไม่ได้
บอสเลยเขาเขาไปป่ะ
ทำไมอ่ะเขาแล้ว
ติได้เท่าไหร่
ต้องไปให้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดู
แล้วลูก
ทำไม่เป็น
ตอนนี้แปดร้อยหนึ่ง
ว้าย
โอ้แปดร้อยเยอะแล้ว ตอนนี้คนสมาชิกในกลุ่มแปดร้อยนะคะ ซอยๆกันเด้อ